สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็มีหลายท่านนะคะ ก็ inbox เข้ามาถามแล้วก็คอมเมนต์ถามแอดวานว่าแอดวานช่วงนี้นะติดละครนะไม่ลงไอ้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนเลยอ๋อใช่ค่ะ ก็ช่วงนี้ติดละครนะคะ ก็เวลาที่อัดเสียงแต่ละทีคือคืนหนึ่งหรือว่าวันหนึ่งก็อัดได้ประมาณนี้ละค่ะ 2-3 คลิปนะคะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ามีแต่ ละครทั้งนั้นเลย ตอนนี้ติดละครจีนเรื่องดาราจากรักรำนำใจนะคะ สนุกนะคะ อย่าลืมดูนะเรื่องนี้ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะ ก็มีเวลาก่อนนอนนะคะ ก็จะอ่านทุกวันแหละเรื่องราวเกี่ยวกับแบบเรื่องราวเกี่ยวที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนนะคะ จริงๆก็อ่านทุกคืนเลยสำหรับคืนนี้นะคะ หวานก็อ่านเรื่องราวของ 4 บุคคลที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนะคะ อันนี้คือเป็นบุคคลก่อน เดี๋ยว episode ถัดไปจะมีแบบคนที่คนจีนเขาเชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีพลังประมาณเทพนะคะ เดี๋ยวแยกคนละ episode ค่ะสำหรับ episode นะคะ 4 บุคคลที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนี้หวานก็ได้ข้อมูลนะคะ เข้าไปอ่านมาเหมือนเดิมในฟอรัมประวัติศาสตร์ที่แบบมีโต๊ะน้ำชาโต๊ะกลมนะคะ เขาก็คุยกันแลกเปลี่ยนกันหวานก็หยิบมาเล่าให้กับทุกท่านที่สนใจฟังนะคะ ก็คนแรกนะคะ คนแรกที่แบบว่าลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ก็ท่านก็ชื่อว่าหยวนเทียนกังนั่นเองค่ะ หยวนเทียนกังนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักมายากล แต่จริงๆแล้วไม่อยากจะเรียกว่านักมายากลเลยนะคะ เรียกว่านักเล่นแร่แปรธาตุได้ไหมคะ คือคนที่มีความสามารถด้านไสยศาสตร์ด้วยอ่ะเขาอยู่มีชีวิตอยู่ในช่วงของราชวงศ์ถังนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากเลยค่ะ แล้วเขาก็สามารถทำนายเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ได้อย่างแม่นยำนะคะ ที่มีการพิสูจน์แล้วก็เช่นชะตากรรมของราชวงศ์ถังเองนั่นแหละ แล้วต่อมานะคะเขาก็ลาออกค่ะแล้วกลับไปอยู่บ้านเกิดของเขานะคะ ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือไม่มีใครเคยเห็นเขาอีกเลย บนโลกนี้อะไรแบบนี้ ซึ่งแม้ว่าจะมีการบันทึกว่า ท่านหยวนเทียนกังนี้เสียชีวิตไปแล้วในเดือนเมษายนปีที่ 19 ของเจิ้นกวนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ประชาชนแล้วก็คนทั่วไปก็ไม่เชื่อว่าเขาจะตายไปจริงๆ เหมือนกับว่าเขามีความเป็นอมตะอะไรแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะกลับมานะคะ ในรูปแบบของหมอกควันหรืออะไรอย่างนี้กลับมาโลกได้ตลอดเวลา เขาก็มีความเชื่อกันแบบนี้นะคะ ส่วนท่านที่2ก็คือจางซานเฟิงค่ะจางซานเฟิงนะคะ ท่านเป็นบุคคลในตำนานทั้งในประวัติศาสตร์และในงานศิลปะพื้นบ้านนะคะ ชื่อเพราะเนาะจางซานเฟิง นึกถึงเรื่องมังกรหยกเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มีตำนานเกี่ยวกับท่านจางซานเฟิงเนี่ยมากมายเลยซึ่งแต่ละเรื่องราวก็ล้วนน่าตื่นเต้นทั้งนั้นเลยนะคะเขาเชื่อว่าคนคนนี้เป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะก็มีคนมองไม่เห็นเขาด้วยนะคะแม้กระทั่งจักรพรรดิเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหาเขาเจอได้ถ้าเกิดเขาไม่อยากจะพบนะคะเพราะฉะนั้นเป็นคนที่มีคนพบได้น้อยมากๆเลยก็เหมือนกับเป็นผู้วิเศษเนาะในความเชื่อของคนจีนนะคะจางซานเฟิง ท่านที่3ก็คือเป็นจักรพรรดินะคะคนนี้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์จริงๆที่พวกเราได้อ่านกันเยอะคือจักรพรรดิเจี้ยนเหวินแห่งหมิงนั่นเองก็หลังจากที่จูตี้นะคะจูตี้ก็คือท่านหยงเล่อเนี่ยเปิดการต่อสู้นะคะของ จิงหนานแล้วก็บุกยึดเมืองของฮ่องเต้เรียกว่า <laughs> บุกยึดเมืองนะคะทั้งเมืองและวังก็คือค้นหมดแล้วก็ไม่พบเลยแต่ก็มีข่าวแบบว่าเหมือนกับว่าให้ไฟไหม้จุดไฟไหม้แล้วก็ตายอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วจูตี้ท่านก็ไม่เชื่อว่าเนี่ยจักรพรรดิเจี้ยนเหวินนะคะซึ่งเป็นหลานของเขาจะตายไปจริงๆเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าจูตี้หรือว่าหยงเล่อเรียกได้ว่ากลัวไหมคะหวานว่าเป็นอาการของกลัวอย่างหนึ่งนะคะกลัวว่าเขาจะกลับมานั่นเองจูตี้นี่เขาก็ส่งนะคะคนของเขาเนี่ยออกไปทั่วใต้หล้าเลยเพื่อค้นหาที่อยู่ของหลานของเขานี่แหละค่ะจักรพรรดิเจี้ยนเหวินเนี่ยแหละนะคะแต่จนกระทั่งจูตี้เสียชีวิตแล้วนะคะท่านก็หาไม่พบเช่นเดียวกันก็ไม่พบนะคะอาจจะกังวลไปเองก็ได้อาจจะตายไปแล้วก็ได้เนาะคนที่4นะคะคนนี้มีชื่อเสียงอย่างมากค่ะกุ้ยกู่จื่อกุ้ยกู่จื่อนะคะหรือว่าคนไทยมักจะเรียกท่านว่ากุ้ยกู่เซียนเซิงก็ท่านนี้เป็นนักปราชญ์นะคะแล้วก็มีคนเชื่อบอกว่าโอ้ยคนนี้แหละเป็นคนจริงเลยเป็นแบบเทพเซียนมาจากฟากฟ้ามายังโลกเพื่อที่จะแบบมาสร้างลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงมากมายอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นซูฉินจางอี้ปายอี้หลี่มู่แม้กระทั่งหลี่ปู้เหวยนะคะจริงๆแล้วมีมากกว่านี้มีเป็น20คนเลยที่พวกเรารู้จักชื่อกันดีในประวัติศาสตร์นะคะ ก็ท่านนี้นะคะกุ้ยกู่จื่อเนี่ยเป็นนักปราชญ์เป็นนักปราชญ์แล้วก็นักวางแผนกลยุทธ์นะคะที่เชื่อว่ามีตัวตนจริงในยุคของจ้านกัวซึ่งนักประวัติศาสตร์ก็ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะว่าชื่อจริงและตัวตนจริงๆของท่านเนี่ยคือเป็นอย่างไรกันแน่แต่บางรูปนะหวานได้เห็นบางรูปมาโหยวาดรูปท่านได้น่ากลัวมากเลยนะคะแต่ว่าในรูปที่หวานเอามาลงนี้ก็คือเป็นรูปแบบว่าถ้าเป็นประมาณหน้าคนน่ะก็จะประมาณหน้าอย่างนี้นะคะแต่บุคคลท่านนี้ก็คือได้มีผลงานเป็น ตำราที่สอนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะคะแล้วก็มีหลักของหยินหยางด้วยมีความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองชนชั้นผู้นำแล้วก็ขุนนางหลักการเจรจาโน้มน้าวทางการเมืองนะคะการใช้วาทศิลป์จิตวิทยาแล้วก็กุศโลบายต่างๆค่ะก็ได้รับการชำระนะคะคือชำระคือแต่งหนังสือมากมายแล้วก็มีคำสอนมากมายออกมาเนี่ยก็ตั้งแต่ยุคจ้านกัวจนถึงยุคปลายของราชวงศ์ฮั่นก็ประกอบไปด้วย 7,000 อักษรนะคะซึ่งเรียกว่ากุ้ยกูจื่อโดยหลักคำสอนต่างๆของท่านนะคะก็จะอยู่บนขนบของลัทธิเนาะลัทธิเต๋านั่นแหละก็โดยเชื่อว่าท่านผู้นี้มาจากฟ้านะคะแล้วก็มาพักอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยแหละแต่ว่าที่ที่ท่านพักก็คือหุบเขาปีศาจนั่นเองก็มีการเขียนกันไปนะคะอันนี้คือเขียนแล้วเขาก็เชื่อกันแบบนี้จริงๆสำหรับคนจีนแล้วก็ท่านนี้ก็มีความสามารถเยอะมากก็เขียนตำราไว้เยอะแยะเลยนะคะ แม้กระทั่งเจ้าพ่อประวัติศาสตร์จีนตัวฉกาจอย่างท่านซือหม่าเฉียนเนี่ยก็ยังระบุว่าเป็นท่านผู้นี้นะเป็นอาจารย์เอกนะคะเป็นอาจารย์ของเอกบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเลียดก๊กเลยนะคะก็คือ ท่านซูฉิน ซูฉินเป็นมหาอมาตย์ผู้นำพันธมิตร6แคว้นต่อต้านแคว้นฉินแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จางอี้อย่างที่หวานเคยเล่าไปแล้วจางอี้ก็จะเป็นอุปราชแคว้นฉินคนสำคัญเลยนะคะอีกทั้งในภายหลังยังเชื่อว่าเนี่ยเป็นอาจารย์ของผังเจี้ยนแล้วก็ซุนปินอีกด้วยค่ะก็ศิษย์คู่อาฆาตที่มิอาจอยู่ร่วมฝาดินกันได้นะคะอันที่จริงแล้วนะคะซูฉินกับจางอี้ก็เป็นศิษย์ร่วมสำนักนั่นแหละเรียกได้ว่าเป็นสหายกันค่ะแต่นะคะแนวคิดก็คือแตกต่างกันไปสุดโต่งเลยค่ะ <laughs> ก็ มีเรื่องราวของการสร้างสมาพันธ์ต่อต้านการรุกรานฉินด้วยนะคะเพราะเวลานั้นก็คือฉินเป็นแคว้นที่เข้มแข็งแล้วก็คอยละลานแคว้นอื่นๆแล้วก็ได้ทำการชักชวนไปเป็นทูตไปเกลี้ยกล่อมเจ้าแคว้นต่างๆค่ะจนทุกแคว้นก็ตกลงร่วมพันธมิตรนะคะ6แคว้นต่อต้านฉินเลยแต่ว่าจางอี้ก็เชื่อในแนวคิดสมานฉันท์ว่ามันดีกว่าการแตกแยกนะคะดังนั้นค่ะก็คือเมื่อจางอี้เชื่อในแนวคิดสมานฉันท์ร่วมกับแคว้นอื่นๆเพื่อทำลายพันธมิตร6แคว้นเนี่ยจากนั้นก็จึงรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวนะคะจางอี้เห็นดีก็จึงไปเสนอตัวเป็นขุนนางที่แคว้นฉินเลยก็มีตำนานเล่าขานว่ากุยกู้จื่อนะคะเป็นเซียนค่ะมีอายุนะคะ ประมาณ100กว่าปีจึงจะตกผลึกองค์ความรู้ทั้งหลายทั้งมวลแล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะแล้วก็ไม่มีประวัติศาสตร์ว่าท่านเคยรับราชการเป็นขุนนางแคว้นใดเลยพำนักอย่างสันโดษโดดเดี่ยวค่ะแล้วก็คอยผลิตลูกศิษย์ที่เป็นอัจฉริยะนะคะให้กับ ให้กับ ประวัติศาสตร์จีน ตำราสอนของท่านมีเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ได้รับการแปลหลายๆภาษาด้วยเพราะฉะนั้นหวานก็เลยรู้จักท่านนี้คือได้รู้จักเรื่องราวของท่านกุยกู้จื่อค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าหนังสือก็มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันด้วยภาษาไทยก็มีนะคะถ้าเกิดสนใจก็หาอ่านกันได้ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ก็เป็นเรื่องราวของ4บุคคลที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนะคะก็คือไม่รู้ว่าที่มาอาจจะรู้แต่ที่ไปอ่ะไม่รู้เลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเป็นเทพเป็นเซียนหรือเป็นอะไรนะคะ <laughs> เอาละค่ะก็ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแล้วก็ทุกท่านที่มีข้อมูลนะคะอยากแบ่งปันเล่าเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับ4บุคคลลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนี้นะคะคอมเมนต์มาคุยกับแอดวานได้เลยค่ะยินดีนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆค่ะ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ